ล่าสุด Starscream ก็โดน บี เอ็ม บี Copy มาเหมือนกัน รหัส MP ห้าสิบสอง หรือไงเนี่ย ที่เป็น จี วัน นะครับ ซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่ละของแท้นะครับสำหรับ Masterpiece เจ้า Starscream โมใหม่ พอเป็นของแท้เนี่ย ราคาขนาดนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มรอจริงแล้วแม่งค่าย บี เอ็ม บี แม่งก็สร้างรหัสใหม่ขึ้นมาเลย เป็นรหัส DS01 เหมือน Devil Survivor เลย แต่ชื่อของมันอีกอย่างหนึ่งอะไร Deformation อะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้เนี่ย ตอนแรกเท่าที่ผมดูเนี่ย คือ เฮ้ยทำไมราคามันก็แพงวะ ทั้งๆที่มันเป็น เค โอ แล้วก็ตัดของ Masterpiece ของแท้ ซึ่งเป็น Accessory มีบางอย่างตัดออกไป ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย งาน Copy ของ MP สี่สิบสี่ Optimus ร่างใหม่เนี่ยที่พูดได้เนี่ย มันก็ไม่รุนแรงเหมือนเหมือนกับ Starscream วะ ทั้งๆที่ Optimus เนี่ย แม่งแพงมากเป็นหมื่นเลย แต่อ่ะอันนั้นเข้าใจมันตัดคอนเทนเนอร์ออกตัดอย่างอื่นออก แต่อันเนี้ยมึงตัดออกไม่ไม่เยอะ แต่ทำไมราคามันยังถึงแพงอยู่ สรุปอะไรเรียบร้อยก็คือ แม่งตัวใหญ่ครับทำออกมาสเกลดันใหญ่กว่า Masterpiece ดังนั้นเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วคนที่เก็บงานพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยเก็บ oversize กันถูกป่ะที่เป็น จี วัน ทีนี้เอามาทำไงแม่งก็ต้องใหญ่กว่า ถามว่าใหญ่กว่าเยอะไหม เท่าที่ดูในรูป คือแม่งก็สูงกว่า แล้วก็มีติดตัวแม่งใหญ่กว่า แต่ร่างเครื่องบินเนี่ยใกล้เคียง แต่ร่างหุ่นเนี่ยแม่งเห็นเห็นเลย แล้วราคาที่เปิดมาผมก็ยังงงว่าทำไมมันถึงแพงจัง สามพัน กว่าๆนะครับ อ๋อไม่น่าล่ะ เพราะว่าตัวแม่งใหญ่กว่าอีกต่างหาก ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเก็บก็ต้องคิดนิดนึง เพราะว่าคนที่เก็บไซส์แท้ๆนะ MPM ไอ้ MP แท้ๆนะ กับงาน จี วัน แท้ๆนะ มันก็จะไม่เท่ากันละ มันก็จะใหญ่กว่านิดนึง ดังนั้นก็ถ้าถ้าจะเล่นตัวนี้ก็ต้องทำใจ หรือจะรอค่ายอื่นทำ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้ แต่ราคาแพก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับสำหรับเจ้า Starscream นะครับ